ใครที่กำลังมีปัญหา Office Syndrome หรือว่าใช้งานทำงานเล่นเกม แล้วมีปัญหาเจ็บข้อมือเอ็นข้อมืออักเสบนะครับ ต้องดูคลิปนี้ก่อนนะครับ ปัญหานี้อาจเกิดจากเมาส์ที่คุณใช้ก็ได้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมมีเมาส์ตัวหนึ่งนะครับ เป็นเมาส์ไร้สายมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันครับ เมาส์ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า iCLEVER MD172 นั่นเองครับ เมาส์ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าออกแบบมาตามสรีรศาสตร์นะครับ ช่วยให้คุณไม่เจ็บปวดข้อมือหรือว่าเอ็นข้อมืออักเสบในขณะใช้งานทำงานนะครับ เราจะไปดูกันครับผมว่าเมาส์ตัวนี้มันดียังไงกับรีวิวในวันนี้ โดยสิ่งที่เราจะไปรีวิวในวันนี้นั่นก็คือดีไซน์สเปค การใช้งานและความคุ้มค่านะครับผม ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ก่อนอื่นเริ่มกันที่แกะกล่องกันก่อนนะครับ มีอะไรมาให้บ้างนะครับผม ตัวกล่องนะครับด้านหน้ากล่องมีเมาส์และ USB นะครับผมแล้วก็มีชื่อรุ่นบอกอยู่ด้านข้าง พร้อมกับโลโก้ iClever ด้านบนกล่องครับผม ส่วนด้านข้างกล่องและด้านหลังกล่องจะเกี่ยวกับสเปคของตัวสินค้าครับ แกะกล่องออกมาด้านในเจอเมาส์ iClever MD 172 นะครับ ต่อมาเป็นสายชาร์จ Type A to Type C นะครับ และสุดท้ายเลยคือคู่มือการใช้งาน คู่มือนี้สำคัญมากๆนะครับ ด้านในจะสอนวิธีการใช้งานห้ามทิ้งเด็ดขาดนะครับ ลักษณะภายนอกเมาส์นะครับผมตัว body เป็นสีดำให้ feeling จับสบายมือมากเลยครับ ตัวเมาส์จะเอียงไปทางด้านขวาทำมุมประมาณ 75 องศา ดีไซน์ออกมาตามแบบสรีรศาสตร์ เพื่อสะดวกสบายต่อการใช้งานไม่ให้ปวดมือ ใครไม่อยากเป็นออฟฟิศซินโดรมเมาส์ตัวนี้ตอบโจทย์เลยละครับ ด้านบนนะครับมีการสลักโลโก้ iClever ตัวเล็กๆเท่ๆที่บริเวณ left click ครับ มีลูกกลิ้งตรงกลางดีไซน์ออกมาได้สวยงาม มี texture กันลื่นทำให้เราหมุนได้ไม่มีสะดุดครับ มีปุ่มปรับ DPI ความไวกลางเมาส์ที่นูนออกมาเล็กน้อยง่ายต่อการใช้งานครับ ด้านข้างซ้ายนะมีไฟบอกสถานะการเชื่อมต่อ โดยช่องแรกเป็นการเชื่อมต่อแบบ Wireless 2.4G และ Bluetooth อีก 2 ช่อง พร้อมกับปุ่ม Connect การเชื่อมต่ออยู่ข้างๆ ในตำแหน่งที่ใช้นิ้วโป้งกดได้เลย พร้อมกับปุ่ม backward forward นะครับ มีมาให้ด้วยเพื่อสะดวกสบายต่อการใช้งาน ฐานด้านล่างนะครับ ดีไซน์เป็นสีบรอนซ์ตัดเข้ากับสีดำได้สวยอย่างลงตัว ให้ความรู้สึกพรีเมียมเรียบหรู มีปุ่มสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ และก็ข้างล่างตรงนี้จะมีช่องสำหรับเก็บ USB wireless พร้อมกับ Premium Optical Light นะครับ ใช้งานได้ลื่นแม้ไม่มีแผ่นรองเมาส์เลยครับ มาดูกันที่สเปคกันต่อนะครับ เมาส์ตัวนี้นะ มีอุปกรณ์ที่รองรับก็คือ Windows Mac OS การเชื่อมต่อนะครับ Wireless 2.4 GHz และ Bluetooth 2 ช่อง เชื่อมต่อมากสุดได้3 device ครับ ระยะการเชื่อมต่อ 10 เมตร น้ำหนัก 119 กรัม ความไวเมาส์ 5 ระดับนะครับ มีตั้งแต่ 800 dpi 1000 dpi 1600 dpi 2000 dpi และ 2400 dpi ครับ แบตเตอรี่ให้มา 500 มิลลิแอมป์เวลาชาร์จอยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมง ระยะเวลาการใช้งาน Standby ได้ 90 วันนะครับ ใช้ทำงานต่อเนื่องได้ 60 ชั่วโมงครับ มาดูในด้านการใช้งานกันบ้างนะครับ ในการเชื่อมต่อนั้น ตัวเมาส์รองรับ Multi Device สามารถเชื่อมต่อได้ 3 อุปกรณ์พร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการแบบ Windows Mac OS รวมถึงสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต ทั้ง iOS Android ได้ด้วยครับ เมาส์ iCLEVER MD 172 นั้นมีการเชื่อมต่อง่ายๆครับผม วิธีที่ 1 Plug and Play เพียงแค่เสียบ USB receiver ตัวนี้เข้ากับอุปกรณ์ กดปุ่ม Connect ข้างเมาส์มาที่ตำแหน่งไฟดวงแรกครับ วิธีที่ 2 กดปุ่ม Connect ค้างในช่องสัญญาณที่ 2 หรือ 3 เพื่อให้เมาส์ทำการปล่อยสัญญาณ หลังจากนั้นไปที่อุปกรณ์ของเรา กดค้นหาบลูทูธในชื่อเมาส์ iCLEVER MD 172 กดเชื่อมต่อได้เลยนะครับ ใช้งานได้ทันทีครับผม นิดนึงครับ ตัวเมาส์ iCLEVER MD 172 จะมี Sleep Mode ใส่เข้ามาให้ด้วยเมื่อคุณไม่ได้ใช้งานเกิน 10 นาที เมาส์จะทำการตัดการทำงานเพื่อเซฟแบตเตอรี่ และเพียงแค่ขยับเล็กน้อยก็ใช้งานต่อได้ทันทีครับ วิธีปรับ DPI ความไวของเมาส์นะครับ เพียงแค่กดปุ่มเล็กๆ ตรงกลางเมาส์ก็สามารถปรับความไวเมาส์ตามใจชอบได้เลย มีให้เลือก 5 ระดับด้วยกันได้แก่ 800 dpi 1000 dpi 1600 dpi 2000 dpi และ 2400 dpi การกดจะเป็นการวนลูปนะครับในด้านการชาร์จครับ ไฟจะขึ้นค้างดับเมื่อชาร์จเต็ม และเมื่อ low แบตเตอรี่นะครับ ไฟก็จะกระพริบนั่นเองครับ สามารถใช้เล่นเกมได้ไหมนำไปใช้เล่นเกมได้ดีเลยครับ เพียงแค่feeling แรกอาจจะให้ความรู้สึกแปลกๆ เพราะด้วยดีไซน์ความโค้งขึ้นของเมาส์ทำให้อาจเล่นได้ไม่ราบรื่นเท่าไหร่ และถ้าใครสายเล่นเกมที่ใช้เวลาค่อนข้างเยอะ หรือเกมที่ต้องฟาร์มนานๆหลายชั่วโมง เมาส์ตัวนี้สบายๆเลยครับ
สรุปความคุ้มค่านะครับผมก็บอกได้เลยครับว่าสำหรับเมาส์ตัวนี้นะครับผมออกแบบมานะครับให้จับสบายใช้งานง่ายสะดวกสบาย แล้วก็ที่สำคัญก็คือออกแบบมาสำหรับสรีระมือสรีระศาสตร์เหมาะกับทุกคนทุกผู้ใช้งานเลยนะครับ เมาส์ตัวนี้ MD 172 ในราคาเพียงแค่ 799 บาทนะครับ รับประกันนานถึง 12 เดือน แล้วก็จัดส่งฟรีด้วยนะครับผม ใครที่กำลังมองหาเมาส์ไร้สายดีๆ สักตัวที่ถนอมมือเราถนอมร่างกายเราก็ควรที่จะหามาใช้เป็นอย่างยิ่งครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง eGadget Thailand สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ